อืมได้ยินเปล่าไม่รู้นะวันหลังทำให้พ่อกินพ่อซึ้งแย่เลย
ไม่แล้วแม่ว่ามันดีไหม
ก็โอเคง่ายดีนะ หนูก็ได้กิน Slurpee แล้วไม่ต้องไปซื้อไอติมแล้วเย้ประหยัดเงินค่าไอติม แต่เปลืองเกลือว่ะ
เกลือถูกกว่าไอติมหมดเลยก็หมดทั้งกระปุกอะ
เกลือหมดเลยป่ะเนี่ย ไหนดูสิกระปุกเกลือแค่ไหนนะหมดอ่ะ เกลือใช่
ครึ่งหนึ่งเองนิดเดียวเอง
อืม ลงแล้ว
ยังแต่มันก็ละลายเร็วนะ
อืม อากาศไม่หนาวเลยเนี่ยกิน Slurpee ก็
ต้องพิมพ์ว่าอะไรดีเนี่ย
กีไม่ได้มาดูตอนเขย่าเนาะเขย่ายากไหม เช็คเช็คเช็คเลยเหรอ
อืมก็ขยำมั่วๆไปนั่นแหละ ยิ่งลดน้ำหนักยิ่งทำของกิน
อืมทำขายเลยเนี่ยง่ายๆเลยเขย่าเขย่า เอาไอ้นี่มาเบอร์รี่มาโรยสิสวยงาม
โน thank you.